แหมเรียกว่าก็ยังมีประเด็นอยู่นะคะสำหรับคุณญิ๋งญิ๋งศรุชาค่ะกับคุณตูมตามยุทธนานะคะก็ตั้งแต่เลิกลากันไปค่ะก็มีทั้งข่าวลือข่าวแฉเนี่ยออกมาสะพัดเลยนะคะล่าสุดค่ะก็มีการลือค่ะว่าคุณพ่อฝ่ายชายของคุณตูมตามนะคะถึงขั้นต้องซักกางเกงในให้สาวญิ๋งญิ๋งค่ะเลยทำให้เป็นเหตุนะคะให้คุณพ่อเนี่ยไม่ปลื้มค่ะ เมื่อวันนี้นะคะนักข่าวก็เจอคุณญิ๋งญิ๋งค่ะก็เลยอดไม่ได้ค่ะที่จะต้องเร่งปรี่เข้าไปถามเธอนะคะว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นความจริงหรือเปล่านะคะโดยนายเอนเตอร์เทนค่ะเป็นฝ่ายจ่อไมค์ก่อนนะคะเมื่อถูกถามเรื่องข่าวลือค่ะให้คุณพ่อฝ่ายชายซักกางเกงในให้จริงไหมญิ๋งญิ๋งนะคะก็ตอบว่ามันเละเทะไปไกลแล้วค่ะกลับมาที่ญิ๋งญิ๋งกับพี่ตูมตามก็พอยังเคารพคุณพ่อคุณแม่พี่ชายเขาแล้วก็เขานะคะเหมือนเดิมค่ะ พอเธอให้สัมภาษณ์ออกมาแบบนี้นะคะนายเอนเตอร์เทนค่ะก็ขึ้นแคปชั่นนะคะลง IG ให้เธอเลยนะคะบอกว่าขอให้กำลังใจค่ะผู้หญิงคนนี้แบบรัวๆเลยค่ะกับการให้สัมภาษณ์ที่มีสติแล้วก็ดีต่อทุกฝ่ายจริงๆค่ะ move on นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีคอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นค่ะเราก็ไปดูกันเลยนะคะ บางคนนะคะก็บอกว่าใครคิดและเขียนแหมช่างทำได้เนาะ บางคนก็บอกว่าใครจะไปกล้าใช้คนอื่นซักขนาดนั้นไม่ใช่หรอก หรือบางคนก็นะคะส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้เธอค่ะ หรือบางคนก็บอกว่ามันอาจจะบังเอิญติดไปก็เป็นได้ <laughs> ติดไปกับเสื้อผ้าคุณตูมตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือบางคนก็บอกว่าใครจะทำแบบนั้นคนเสพข่าวก็มีสมองเหมือนกันเนอะ แหมบางคนก็บอกว่าพูด ได้หมดนะคะเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยดูแย่นะคะ ก็เอาเป็นว่านี่ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะก็เอามาฝากกันค่ะยังไงนะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อย่าลืมค่ะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ